ครับ สวัสดีครับ มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ฟาร์มเก่านะครับ หลังละ ไม่เกินสามร้อยตัวนะครับ เลี้ยงได้ ต้องโฟนิฟายนะครับ มีอยู่สองหลังนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูเบื้องต้นแล้วนะครับ ที่ดินฟาร์มซ่องล่างนะครับ เป็นฟาร์มเก่านะครับ มีบ้านซ่องล่างนะครับ ตามภาพเลยนะ บ้านซ่องล่างนะครับ ฟาร์มซ่องล่างนะครับ ในพื้นที่ห้าไร่นะครับ ถ้าซื้อบ้านพร้อมฟาร์มนะครับ ก็ ราคาซ่องล้านนะครับ ราคาซ่องล้าน มีเพื่อนบ้านนะครับ ถ้าไม่เอาฟาร์มและบ้านนะครับ ซื้อเฉพาะที่ดิน นะครับไร่ละสามแสนนะครับ ย้ำนะครับไร่ละสามแสนนะครับห้าไร่นะครับ ล้านห้านะครับ ที่ดินเปล่านะครับห้าไร่นะครับ ไม่เอาบ้านและฟาร์มนะครับไร่ละสามแสนนะครับ อยู่ในอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ในอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ห่างคอนกรีตก็ประมาณ สามสิบเมตรนะครับ เนี่ย มีไฟฟ้านะครับ เห็นไหม นะครับ ห่างคอนกรีตประมาณสามสิบเมตรนะครับ มีคลองส่งน้ำนะครับ มีคลองส่งน้ำนะครับ เนี่ย ด้านหน้า นี้ด้านหน้าของ ที่ดินนะครับ มีเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับ เนี่ยเห็นไหม อยู่ในอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ที่ดินอยู่ในอำเภอดอนเจดีย์นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ยกแปลงนะครับ บ้านพร้อมที่ดินพร้อมฟาร์มหลังเล็กๆนะครับ ห้าไร่นะครับ บ้านพร้อมฟาร์ม ซ่องล่างนะครับ บ้านซ่องล่างค่ายกนะครับ ซ่องล้าน บาทนะครับ ราคาซ่องล้านบาท ราคายกแปลงนะครับ ถ้า ไม่เอาฟาร์มไม่เอาบ้านนะครับเจ้าของหรือออกทั้งหมดนะครับ ค่าเฉพาะที่ดินไร่ละสามแสนนะครับ ทุนท่านใดต้นสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับ ทุนท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ